วันนี้พาทุกคนมาหาห้องพักที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ ด้วย budget ที่ 350 บาทต่อคืนนะครับ ก็หายากนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ยากเกินความสามารถครับ เราได้ที่นี่ครับ ต้นน้ำรีสอร์ทนะครับ ก็มาดูว่า 350 บาทได้อะไรบ้าง มีที่ตากผ้าให้เราครับ แต่ว่าอยู่ด้านหน้าห้องนะครับ เพราะว่าห้องจะไม่มีระเบียงด้านใน แต่ถือว่าดีนะ มีที่ตากผ้าให้เพราะเราอยู่เป็นอาทิตย์เลยนะครับ ภายในห้องกว้างที่ชอบมาก ๆ เลยก็คือได้ตู้เย็นตู้ใหญ่นะครับ ใส่ของได้เยอะ แต่ทีวีเนี่ยจะเป็นรุ่นเก่า แต่เล่นเกมได้นะครับ แอร์ที่นี่เย็นไม่มีปัญหา เซอร์ไพรส์คือได้เตียงนอน 3 เตียง 350 บาท โอ้ถือว่าดีมากเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วนี่คือต่อรองราคามานะ แล้วก็มีโต๊ะทำงานให้นะครับ มีโต๊ะเครื่องแป้งนะ มีที่เก็บเสื้อผ้านะครับ มีตู้เสื้อผ้าเป็นแบบเปิด จอดรถด้านหน้าได้เลยนะครับ ผมเหมาโซนนี้เลยฮะ มากันอยู่ประมาณสัก 20 คน ก็เกือบเหมารีสอร์ทนะครับ บรรยากาศภายในร่มรื่นครับที่นี่นะครับ แต่ว่าตอนกลางคืนมานั่งอาจจะยุงเยอะนิดนึงนะครับ